ที่นี้มาที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเพิ่นมีการมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการนะคะที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนค่ะ นายชูศักดิ์ราชบุรีนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมอบกายอุปกรณ์และอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนนะคะโดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ดผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดพร้อมโดยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมรับมอบที่อาคารมะเร็งเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะโดยมีกรมขนส่งทางบกนะคะสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขและกรมการแพทย์ได้รับการสนับสนุนค่ากายอุปกรณ์และอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเพื่อช่วยเหลือผู้พิการจากการใช้รถใช้ถนนให้สามารถที่จะดำรงชีวิตประจำวันให้ใกล้เคียงกับบุคคลทั่วไปนำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและเป็นการลดภาระของผู้ที่ดูแลผู้พิการที่เกิดจากอุบัติเหตุจราจรทั้งนี้นะคะก็มีผู้พิการขอรับจัดสรรกายอุปกรณ์และอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการร่วม สิบสาม รายนำกันค่ะ ซึ่งเป็นการมอบรถนั่งคนพิการแบบขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้านะคะจำนวนสามรายรถนั่งคนพิการแบบช่วยเหลือตนเองด้วยเบาะรองนั่งจำนวนสองรายรวมถึงรถนั่งคนพิการแบบมาตรฐานจำนวนสองรายนะคะแล้วก็มีชุดขาเทียมจำนวนหกรายนั่นเองค่ะ